สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่กลยุทธ์วิถีเต๋า วันนี้เราจะมาเจาะลึกบทเรียนราคาแพงจากสงครามสามก๊กเรื่องของโกรธแล้วขัดคำสั่ง ขอถามตรงๆ เคยไหมครับ มีใครมาดูถูกเรา คำพูดเสียดแทงจนอยากลุกขึ้นพิสูจน์ตัวเองทันที ทั้งที่ในใจรู้ดีว่ามันอาจจะพังแผนใหญ่ทั้งหมด ถ้าคุณเคยรู้สึกแบบนี้ วันนี้เรื่องราวของลกซุน จะเป็นเหมือนกระจกสะท้อนใจเราอย่างชัดเจนที่สุด เพราะบางทีความโกรธหนึ่งวูบอาจทำลายชัยชนะที่รออยู่ตรงหน้าได้ทั้งชีวิต ไปดูกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนั้น หลังจากศึกชนะเล็กน้อยที่เผ่าซุ่นกู่ ลกซุน ซึ่งเพิ่งได้รับความไว้วางใจจากกองอึ้งถูกแต่งตั้งให้คุมกำลังส่วนหนึ่งปกป้องเมืองริมน้ำพร้อมคำสั่งเฉียบขาด อย่าเคลื่อนพลลึกเข้าไปในแดนข้าศึก ทว่าหลังจากประจำการได้ไม่นาน เสียงกระซิบเริ่มแพร่ไปทั่วค่าย ลกซุนมันก็แค่เด็กน้อย แค่เฝ้าเมืองยังไงก็ได้ ไม่เห็นมีผลงานอะไรเลย ข่าวลือเหมือนไฟที่ลามไปทั่ว ลามไปถึงหูของลกซุนเอง เขาเคี้ยวฟันแน่นมือกำดาบจนสั่นเลือดพล่านไปทั้งร่าง ข้าไม่ใช่คนขลาด ข้าจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นเดี๋ยวนี้ แม้รู้ดีว่ากองอึ้งสั่งห้าม แต่โทสะบดบังสติลกซุน จึงรวบรวมทหารกล้านำกำลังออกบุกกระหน่ำแนวหน้าศัตรูทันที การโจมตีครั้งแรกสำเร็จศัตรูตั้งตัวไม่ทัน ถูกตีแตกกระเจิงลกซุนยิ้มเยาะในใจ แต่เขาไม่รู้เลยว่านี่คือจุดเริ่มต้นของหายนะ เพราะเพียงไม่กี่วันต่อมา กองทัพศัตรูยกพลใหญ่มหึมาตีโต้กลับอย่างโกรธแค้น เสียงกลองศึกดังกึกก้องเมฆควันสงครามปกคลุมทั่วทั้งฟากฟ้า ลกซุนที่ตั้งใจจะพิสูจน์ตัวเองกลับทำให้สถานการณ์พลิกกลับเลวร้ายยิ่งกว่าเดิม แทนที่ศัตรูจะอ่อนแรงลงเองตามกาลเวลา เขากลับไปปลุกปีศาจขึ้นมาด้วยน้ำมือของตัวเอง ข้อผิดพลาดของลกซุน 1. ปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบมาควบคุมการตัดสินใจ เมื่อถูกดูหมิ่นลกซุนไม่ไตร่ตรองแต่เลือกโต้ตอบทันที เหมือนคนถือไฟเข้าไปในกองฟาง สร้างเปลวเพลิงที่ไม่มีใครดับได้ทัน 2. ลืมเป้าหมายใหญ่ของแผนการ กองอึ้งวางแผนให้ถ่วงเวลารอข้าศึกอ่อนแรงเอง แต่ลกซุนกลับรีบเร่งชัยชนะส่วนตัว จนทำลายภาพรวมทั้งแผน เปรียบเสมือนเรือที่ต้องการข้ามฝั่งแต่ดันเจาะรูที่ตัวเรือเองเพราะอารมณ์ บทเรียนสำคัญจากเหตุการณ์นี้ ศึกสำคัญ ชนะด้วยสติไม่ใช่ด้วยอารมณ์ อารมณ์เป็นเพียงคลื่นถ้าเราปล่อยตัวไหลตามก็จะหลงทางกลางทะเล แต่ถ้ามีสติคือการเป็นกัปตันที่พาเรือฝ่าคลื่นได้อย่างมั่นคง กลยุทธ์ยิ่งใหญ่ต้องอาศัยความอดทนมากกว่าความคึกคะนอง กลยุทธ์ที่ดีไม่ได้วัดกันที่ทำได้เร็วแต่ที่รอได้อย่างมีจังหวะ บางครั้งคนที่ดูเหมือนเฉื่อยชา คือคนที่กำลังเก็บพลังไว้ปล่อยหมัดเดียวเปลี่ยนเกม กลยุทธ์ที่ถูกต้อง สิ่งที่ลกซุนควรทำไม่ใช่ตอบโต้ด้วยกำลังแต่ซ่อนเขี้ยวเล็บไว้ในความนิ่งสงบ ในสนามรบแห่งกลยุทธ์ การนิ่งไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการซ่อนเจตนาซ่อนพลังและซ่อนชัยชนะในความว่างเปล่า จงเป็นเหมือนเหยี่ยวที่หมอบต่ำในหญ้า รอคอยอย่างแน่วแน่จนเหยื่อเดินมาใกล้ถึงระยะสังหาร แล้วค่อยพุ่งจู่โจมในจังหวะที่ศัตรูไม่อาจตั้งตัว หลักสำคัญ การนิ่งคือกับดักที่ทรงพลังที่สุด การอดทนคือมีดที่คมที่สุดในสงคราม การซ่อนกลยุทธ์คือการเดินเกมให้คู่ต่อสู้แพ้ด้วยตัวเอง หากลกซุนรักษาความนิ่งได้ศัตรูที่ไร้แผนจะค่อยๆถดถอยเอง แต่เพราะการขัดคำสั่งด้วยความโกรธชั่ววูบ เขากลับเปิดโอกาสให้ศัตรูได้หายใจได้ตั้งตัวและได้แก้เกมกลับมา ในสงครามที่แท้จริง คนที่โวยวายก่อนแพ้ คนที่ลงมือก่อนผิดจังหวะก็แพ้ แต่คนที่เงียบแต่รู้คือผู้ที่ได้เปรียบเสมอ ตอนนี้คุณกำลังเดินตามอารมณ์ชั่ววูบของตัวเองอยู่หรือเปล่า หรือคุณกำลังอดทนเดินตามแผนการใหญ่ที่จะพาคุณไปถึงชัยชนะในระยะยาว ระหว่างเส้นทางที่สั้นแต่หายนะกับเส้นทางที่ยาวแต่รุ่งเรือง วันนี้คุณเลือกเส้นทางไหน ถ้าอยากชนะเกมใหญ่ของชีวิต อย่าเอาชนะเพียงการแข่งเล็กๆของอารมณ์ในแต่ละวัน 1. ควบคุมอารมณ์ก่อนตัดสินใจ ทุกการตัดสินใจที่เกิดจากความโกรธ หรือความกลัวมักนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เราต้องเสียใจ นิ่งหนึ่งชั่วยามดีกว่าผิดพลาดตลอดชีวิต 2. ยึดเป้าหมายใหญ่ไม่วอกแวกกับคำพูดคนอื่น อย่าให้เสียงนอกทางมาบิดเบือนเส้นทางของเรา จำไว้ปลายทางที่สูงส่งต้องใช้ใจที่มั่นคงนำทาง 3. วางแผนระยะยาวอย่าเผลอวิ่งตามอารมณ์ชั่ววูบ คนที่รีบเร่งเพราะอยากได้ชัยชนะในวันเดียว มักจบลงด้วยการแพ้ในเกมชีวิตที่ยาวนาน วางหมากอย่างเยือกเย็นเหมือนนักยุทธศาสตร์ที่มองได้ไกลเกินกระดานที่เห็น จำไว้เสมอ การยับยั้งใจคือชัยชนะไปแล้วกว่าครึ่ง คนที่ชนะใจตัวเองได้ไม่มีศึกไหนที่ยากเกินไปอีกต่อไป วันนี้คุณเลือกที่จะบุกเพราะโกรธหรือจะรอเพราะฉลาด ทุกครั้งที่ใจเราร้อนศัตรูก็ได้เปรียบ แต่ทุกครั้งที่เรานิ่งโลกทั้งใบก็กำลังตกมาอยู่ในมือเรา ถ้าคุณอยากเป็นนักวางกลยุทธ์ที่แท้จริง คนที่ไม่แพ้ตั้งแต่ในใจตัวเอง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องกลยุทธ์วิถีเต๋า เพราะที่นี่เราจะพาคุณไปถอดรหัสทุกสงครามของชีวิต ทั้งในสนามรบเล็กและในสนามรบใหญ่ที่เรียกว่าชีวิตจริง แล้วพบกันในคลิปถัดไป อย่าลืมใจที่นิ่งคืออาวุธลับที่ไม่มีใครเห็นแต่เอาชนะได้ทุกอย่าง ขอบคุณที่รับฟังจนจบ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ